ครับก็สวัสดีนะครับ อยู่กับพวกเราช่องน้องสุพจน์นะครับ นี่อยู่นี่คุ้นๆครับสถานที่นี้ครับนี่น้ำมูลนะครับนี่ก็พาน้องสุพจน์ของเรามาคลายร้อนที่น้ำมูลอีกแล้วนะครับ โอ้เห็นแต่บอกควานน้อยครับนุ่น ควานน้อยเล่นน้ำอยู่ครับนุ่น ไหนน้องสุพจน์ของเราครับนุ่นนี่ น้องสุพจน์กำลังเดินมาเลยครับ
สร้างภาพ
กำลังเดินมาครับตอนนี้ เพิ่งมาถึงครับ อันนี้ก็มาเล่นรอน้องสุพจน์นะครับนี่ควานน้อยครับ ไม่ขี่ช้างนะครับวันนี้ ไอ้ก็เหรอ <laughs> ระแวงอะไรระแวงกิ่งไม้ครับเมื่อกี้ <laughs> กลัวไปเรื่อยครับ นี่มาถึงแล้วก็ลงเลยครับอู้ เนื้อตัวนี้มอมแมมมาจากบ้านเลยครับ นี่มาถึงแล้ว อู้เจอของชอบอีกแล้วครับตอนนี้น้ำครับน้ำ เล่นแต่น้ำปลาปลาอยู่บ้านครับวันนี้มาเจอแหล่งน้ำใหญ่อีกแล้วครับ นานๆเรามาทีนะครับเนื่องจากไกลนะครับ
ตรงนี้
บึ้นฮะ
ไปเลย
นี่อู้ แถวนี้ก็มีแต่รอยแบบน้องช้างมาเล่นไว้นะครับแถวนี้ นี่ดูครับ ว่าตัวนี้ก็ หลายเชือกนะครับที่มาเล่นแถวนี้ครับ โอ้ลอดช่องครับลอดช่อง <laughs> ทำอะไรดูทำอะไร เอา <laughs> นี่ไอ้แกงกะเตะเพราะ ลงไปแล้วครับ แกงกะเตะนี่ นี่ครับโอ้มีการมากวักเราลงไปเล่นด้วยนะครับ แหมครับอันตรายครับมันเป็นแผนร้ายของน้องสุพลครับเราจะไม่ลงไปนะครับ นี่มีแผนร้ายครับดู นี่มาถึงแล้วไม่รอช้าครับนุ่น เอาเลยครับ สเต็ปแรกคือเล่นดินก่อนครับนี่ ตามสไตล์ของน้องสุพจน์นะครับ นี่ชนเข้าไปโอ้หางนี่ชี้เลยครับ นี่มาระบายอารมณ์อีกแล้วครับ นี่เสียงชนอย่างแรงเลย นี่ หาของเล่นก่อนครับหาของเล่นครับ นี่ชนดินนะครับเดี๋ยวพาไปดูตรงชนดินแบบเต็มๆครับ สุดยอด ไม่เอาไม่ลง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  <laughs> ไม่ต้องมาชวนครับไม่ลงนะครับ เดี๋ยวดูนะครับนี่ มันเป็นแผนร้ายของน้องครับ ดูชนเข้าไป เสียงดังฟังชัดมากเลยครับ นี่ยังไม่ลงน้ำครับตอนนี้ ขอเล่นดินแบบ ตามสไตล์เด็กน้อยเด็กดื้อครับเอาไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปหาต้นไม้ครับตอนนี้ โอ้มาหาต้นไม้ที่นี่ โอ้โหดำน้ำครับเรือดำน้ำครับ นี่ไม่รู้ ปลาสายพันธุ์อะไรครับนี่เดี๋ยว ช่วยคอมเมนต์มาบอกนะครับนี่ว่าเป็นปลาสายพันธุ์อะไรครับนี่ <laughs> นี่ เจอต้นไม้ครับนี่อยากเล่นต้นไม้ครับ ต้นไม้ล้มทีนี้เสาะลงไปนะครับ อู้หายแล้วหายแล้วหายแล้ว จะอีเหรอ โอ้มีการดำน้ำแล้วก็ขึ้นมาดูด้วยครับ เห็นแต่หัวเลย อู้ <laughs> ชอบชนมากเลยครับ นิ่ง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 กำลังคิดอะไรอยู่ มุดดินนะครับมุด จะมุดต้นไม้นะครับ หายแล้วครับตอนนี้หายแล้วครับ หายแล้วครับตอนนี้ ฮัลโหลมีคนอยู่ไหม จะอีโอ้โหโผล่หัวขึ้นมาเลยครับ โอ้ทางนู้นก็มีบัวนะครับนู้น ทางนู้นก็มีบัวอยู่ครับ น่าจะ ช่วงนี้ก็นาข้าวครับก็เลย เข้าป่ามาหายากกินนะครับ ไม่ได้ไปแถวนานะครับ ไม่ยอมออกมาจากต้นไม้นะครับตอนนี้เด็กดื้อครับเด็กดื้อไม่ยอมออกมาจากต้นไม้นะครับ อุ้ยมีมา อู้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  พังหมดแล้ว ไม่ยอมออกมาโชว์ตัวนะครับตอนนี้ อยู่แถวต้นไม้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูทางนู้นนะครับ จะเอ๋ ฮัลโหลฮัลโหลมีคนอยู่ไหม ดูสายน้ำนี่ยาวมากครับ นู่นไปนู่น คือมาจากทางนี้นะครับมาจากทางมันทะลุเข้ามานี่นะครับ นี่ สนามหลักของแถวบ้านเลยนะครับนี่ทางมาหาปลา มาทำอะไรแถวที่ต้องการน้ำก็ มาแถวนี้นะครับนี่ น้ำมูลครับเป็นน้ำใหญ่นะครับ หายละหายละ <laughs> สีกลมกลืนกันเหลือเกินครับ ไม่ยอมออกจากต้นไม้เลยครับตอนนี้ไม่ยอมออกจากต้นไม้เลย <laughs> จะชอบอะไรขนาดนี้ มาเล่นด้วยกันไหมครับ เอา นี่อยากโชว์พลังอีกครับ อยากโชว์พลังอีกครับ วันนี้เรือหายแถวนี้เรือหายมาครับปกติจะมีครับสงสัยจะ <laughs> ลืมมาอยากเอาไว้ตรงนี้แล้วครับ เอ้ย เล่นแต่ต้นไม้นะเราอะ เห็นช้างลงอยากลงตามช้างครับตอนนี้น่าจะเย็นสบายดีนะครับ โอ้เห็นแต่ทองเลยตอนนี้ไม่เห็นหัวละ ไม่เห็นหัวละเห็นแต่ทองเลยอีหนึ่งไงหัว นี่ มีการจะมาดึงดินตรงนี้ครับดูงวงเขาครับดูงวงเขา ไม่ยอมจากต้นไม้เลยครับตอนนี้ ทำจัดมัดแล้ว โอ้มาเกตดินไปเกตดินข้างล่างแล้วครับ โอ้มอมแมมอีกแล้ว สงสัยจะมาบุกเบิกตรงนี้ใหม่นะครับนี่ จะมาทำแบบให้มันไม่มีหญ้านะครับดูครับ นี่จะมาถางหญ้าอีกแล้วครับ รถไถจะมาถางหญ้าอีกแล้วครับนุ่น นี่อู้ขยะเยอะจังวะ ฮะ ไอพีจีตัวไหน ทีละ ไอ้เก่งขึ้นร่องนี่ นิ่ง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  เขี่ยหาอะไรอ่ะ จะจับไม้โยนมาก็พอ โอ้หินขี้ <laughs> เหม็นไหมล่ะ จะขึ้นมาเหรอ มานี่มาเร็ว ไปทางนู้นไปทางนู้น จะเดินตามเราไหมครับเดี๋ยวลองเดินมาทางนี้ครับจะเดินมาตามไหมครับ นี่เดินมาแล้ว นี่เร็ว โอ้ย ผมมาใส่ให้เพราะ นี่น่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์เขามา หามันนะครับ น่าจะพากันขี่เรือไปทางนู้นนะครับ เข้าป่าทางนู้นครับไปหามันนะครับ สวัสดีเด็กดื้อ นี่ จะขึ้นมาเหรอ ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น สงสัยจะมาชวนลงไปเล่นด้วยครับ ไม่ได้ คิดไม่ดีนะครับน้องสุพจน์นี่มีแผนร้ายนะครับที่จะมาชวนเราลงไปครับจะลอบทำร้ายเรานะครับ ไม่ทุกคนมาอยู่ท้ายคลิปผม ดูโบ มาเล่นดินแล้วครับตอนนี้เป็นดินทรายนะครับ มาขัดผิวนะครับเดี๋ยวก็ลงไปอาบต่อครับ นี่มาขัดผิวก่อนนะครับ ไม่ต้องใช้ครีมนะครับใช้ทรายก็พอนะครับ อะไรวะกันนิดทีละ มีเน็ตไหมล่ะ
สมอง
เออ แกงกรอ <laughs> พี่ไปเล่นขี้ นี่ก็ยังไม่ขึ้นนะครับนี่ เดี๋ยวคลิปนี้เอาฝากไว้เพียงนี้ครับดีเราชมแบบ คลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาชมกันว่าน้องจะทำอะไรครับตอนเดินกลับบ้านนะครับนี่ ก็สวัสดีนะครับ